สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราออกมาเที่ยวกันที่ จุดชมทิวทัศน์ กว๊านพะเยานะครับนี่เราก็อยู่ที่ หลักกิโลเมตรนะครับที่30ทางที่จะไปจังหวัดพะเยานะครับผม เชียงราย121พะเยา30นะครับผม อันนี้เราก็ มุ่งหน้ามาจาก เชียงรายนะครับผมแม่สวยนะครับก็ ออกมาเที่ยวกันนะครับในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ นี่ก็เป็นวิวดอย ที่เราจะไปที่จุดชมวิวนะครับผม เป็น เขต ดอยหลวงนะครับผม นี่ก็ เขตติดต่อ3จังหวัดนะครับผมก็มีติดต่อจังหวัดลำปาง ติดต่อจังหวัดพะเยาแล้วก็เชียงรายนะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของ จุดชมวิวทิวทัศน์กว๊านพะเยานะครับ สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีจุดบริการ วัดอุณหภูมิแล้วก็ จุด ขายของที่ระลึกขาย อาหารเครื่องดื่มประมาณนี้นะครับผม จุด นี่ครับสวยงามเลยครับนี่ก็เป็น ดอยหลวงนะครับ อุทยาน แห่งชาติดอยหลวงนะครับผมนี่ ครับเส้นทางที่จะมาที่จุดชมวิว กวานพะเยานี่นะครับก็มุ่งหน้ามาจากจังหวัดเชียงรายนะครับก็ มาทางเส้นทางที่จะไปเชียงใหม่นะครับแล้วก็ถึงสามแยก ที่จะไปอำเภอวังเหนือนะครับเป็นหมู่บ้านแม่ขจานนะครับผม ก็เลี้ยวมาทางเส้นทางวังเหนือ นะครับผมอำเภอวังเหนือนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่พะเยานะครับก็ ถึงที่กิโลเมตรที่30นะครับผมก็จะ ถึงจุดชมวิวนะครับผมกวานพะเยานะครับ ครับ นี่ก็เป็นป้ายสวัสดีกวานพะเยานะครับผม สวยเลยนะครับ จากนี้ก็เป็นสวนดอกไม้นะฮะ ดอกสีแดงสวยเลยนะครับผม ก็อยู่ที่ จุดชมวิวนะครับผม ตรงด้านหน้าที่เขาขายของฝากของที่ระลึกต่างๆนะครับผม ก็พักรถกันได้นะครับพักรถพักคนกันได้นะครับนี่ก็จากตรงที่จุดชมวิวนี้ไปกวานพะเยาก็ไม่ไกลแล้วนะครับผมแต่หนทางมันจะ คดเคี้ยวขึ้นดอยนิดหน่อยนะครับผม นะฮะก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับผม นะฮะ เป็นศาลานะครับ ที่พักผ่อน จุดชมวิวนะครับผม ครับนี่ก็เป็นบริเวณในศาลานะครับนี่ที่นั่งพัก ยืดเส้นยืดสายกันนะครับก็มี ไดโนเสาร์คอยาวด้วยนะครับนี่ยืน ตระหง่านอยู่ด้านหน้า นี่ฮะ ด้านหน้าศาลาเลยนะครับ ไว้ ต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับ ดอกเฟื่องฟ้านะครับสีชมพูนะครับ สีชมพูสีบานเย็นนะครับ สวยเลยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับนะฮะ ก็ที่อยู่ของ ไดโนเสาร์คอยาวนะครับผมนะ ครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม คลิปนี้ ก็ ขอ หาติดตาม กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
P P.